ครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะพามาชมบรรยากาศของสวนข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ เอาไว้ ปลูกส่งบริษัทที่เขาให้เมล็ดพันธุ์มาปลูกนะครับ เราก็ไปลงทะเบียนกับบริษัทไว้นะครับ ว่าจะปลูกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาแบ่งสรรปันส่วนเอาครับ ดูบรรยากาศครับ ก็ถือว่าได้ ถือว่าได้ราคาใช้ได้ครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์ ถ้าเทียบกับการทำนานะครับ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งการทำนา ก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับ แต่พอเรามาปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ครับ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วครับ ถือว่าบางคนนะครับ ปลูกก็ดีกว่าทำนาทั้งปีนะครับ ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ถือว่าดีกว่าทำนาเยอะเลยครับ เพราะว่าทำนาปีหนึ่งราคาข้าวก็ไม่ค่อยดีครับ จากที่ผมตั้งแต่ก่อนผมสมัยเด็กๆครับ ราคาข้าวก็ประมาณ ก็ไล่เลี่ยกับราคาไล่ไล่เลี่ยกับทุกวันนี้แหละครับ ไม่ได้ต่างกันมากครับ คือว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ปลูกข้าวส่งออกครับ เป็นส่วนมาก แต่ก็ราคาข้าวก็ไม่ดีครับ เกษตรกรก็เลยต้องมาหาการปลูกอย่างอื่นเสริมครับ ทำสวนทำไร่ครับ หน้าแล้งครับ เว้นเว้นว่างจากการทำนาครับ ก็มาทำปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ปลูกส่งกับบริษัทที่เขาเอาเมล็ดพันธุ์มานะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ราคาท้องตลาดก็ถือว่าดีครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ ประมาณนี้ครับ ฝักก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างครับ ขึ้นอยู่กับที่เราดูแลครับ ให้ปุ๋ยให้น้ำครับ ถ้าไม่แล้งมากนะครับ มีน้ำเพียงพอในการรดก็จะฝักใหญ่หน่อยนะครับ เนี่ยครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจครับ ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ก็มาให้ชมประมาณนี้ครับ บรรยากาศ ชาวไร่ชาวนาครับชาวสวน ประมาณนี้ครับ ช่วงหน้าแล้งแบบนี้ครับน้ำที่เอามาลดก็จะเป็นน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็เดินท่อ พี วี ซี มานะครับ เดินท่อมาแล้วก็สูบน้ำใส่ ในแท้งน้ำไว้นะครับ แล้วค่อยปล่อยน้ำมานะครับ ช่วงหน้าแล้งก็ได้น้ำจากน้ำบาดาลครับ มา รดข้าวโพดของเราครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ